อมตะนิยายชุดร้อยป่า บทประพันธ์ อรชร พันธ์บางกอก บทที่ 278 ถึงนครแอตแลนตา เครื่องบินลำที่เสือโดยสารมากำลังลดเพดานบินร่อนต่ำลงเรื่อยๆเพื่อเตรียมจะลงสนาม เบื้องล่างคือนครแอตแลนตาแห่งรัฐจอร์เจียภาคใต้ของสหรัฐ แอตแลนตาเป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์สงครามกลางเมืองของอเมริกาที่เสือเคยได้ยิน รวมทั้งเคยดูหนังเรื่องวิมานลอยมาแล้ว หนังเรื่องนั้นนับได้ว่าเป็นหนังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกเรื่องหนึ่ง ยิ่งใหญ่ทั้งในด้านการสร้างและในการทำรายได้ แสงสว่างของแดดกลางวันฤดูร้อนกำลังสาดจับอยู่ตามตึกสูงๆที่พุ่งขึ้นมาบนท้องฟ้า จะเปรียบก็เหมือนกับป่าคอนกรีตอีกนั่นแหละแต่ที่นี่มีต้นไม้มากพอสมควรทำให้ดูงดงามไปอีกแบบหนึ่ง มีถนนสายยาวๆหลายสายทอดเหมือนเส้นดินสอที่ขีดจากขอบฟ้าด้านหนึ่งไปยังขอบฟ้าอีกด้านหนึ่งเป็นเส้นตรงที่หักเหและมีเส้นตัดในทิศทางต่างๆกัน บางแห่งเป็นตึกเก่าๆที่ใหญ่โตแข็งแรง มีโดมสีทองดูสะดุดตาซึ่งเสือก็พอจะเดาได้ว่านั่นเป็นศาลาว่าการของรัฐ ถนนจะซับซ้อนหนาแน่นในย่านธุรกิจมีสะพานซ้อนสะพานเหมือนเส้นขนมจีนหรือรากไม้ที่ซ้อนกันอยู่ สิ่งหนึ่งที่เสือเห็นและอยากจะให้มีในเมืองไทยบ้างคือถนนสายใหญ่ที่ล้อมนครแอตแลนตาไว้ ถนนเช่นนี้จะช่วยให้ลดความสิ้นเปลืองเกี่ยวกับการสูญเสียน้ำมันเชื้อเพลิงเนื่องจากรถต้องมาติดกันอยู่ตามจุดบางจุด ภายในเมืองได้มากทีเดียว สนามบินแอตแลนตาเป็นสนามบินที่ใหญ่มาก เป็นปลายทางของสายการบินใหญ่ถึง7สาย เครื่องบินร่อนลงแตะรันเวย์แล้วก็วิ่งไปจอดใกล้กับตัวที่ทำการของท่าอากาศยาน ที่นั่นมีท่อทางเดินที่เหมือนกับอุโมงค์รับผู้โดยสารจากประตูเครื่องบินเลยทีเดียว เสือเดินตามผู้โดยสารอื่นๆผ่านท่ออุโมงค์นี้ จนกระทั่งออกมานอกตัวอาคาร การเดินทางคนเดียวในสถานที่ที่ไม่รู้จักไม่เคยมาก่อนนั้นทำให้รู้สึกอ้างว้างนิดๆและคิดถึงสรรพคุณของการมีเพื่อนร่วมเดินทางด้วยอย่างแจ็คเกอลีนซึ่งบัดนี้แยกจากกันไปคนละทิศแล้ว รถที่จะรับผู้โดยสารเข้าเมืองจอดรออยู่ รถชนิดนี้เรียกว่ารถลีมูซีน คล้ายรถเก๋งแต่ยาวกว่ามีที่นั่งหลายตอน เมื่อเสือและผู้โดยสารอื่นๆเข้ามานั่งเรียบร้อยรถก็เริ่มเคลื่อนออก ในความรู้สึกของเสือแอตแลนตาก็เหมือนกับเมืองใหญ่ๆในอเมริกาทั่วไป มีถนนใหญ่ๆมากมายสองฝั่งถนนก็เต็มไปด้วยตึกใหญ่ๆสูงๆบางครั้งก็ผ่านย่าน downtown คำว่า downtown นี้ตามความเข้าใจของเขาหมายถึงบริเวณหนึ่งของเมืองที่เป็นย่านธุรกิจการค้า หนาแน่นไปด้วยศูนย์การค้าโรงหนังโรงละครไนท์คลับและบาร์ เมืองใหญ่ทุกเมืองจะมีย่าน downtown อยู่แห่งหนึ่งซึ่งไม่ได้หมายถึงด้านใต้ของเมืองหรืออยู่ใต้ดินแต่อย่างใด รถวิ่งมาเข้าถนนพีททรีอยู่พักใหญ่ๆก็ข้ามสะพานที่มีทางรถไฟอยู่ข้างล่างแล้วก็มาหยุดจอดให้ผู้โดยสารลงที่โรงแรมริเวียร่า เสือลงที่นี่ด้วยเพราะมิสเตอร์ชาลรอนสันให้ลูกน้องของเขาจัดการจองโรงแรมที่นี่ไว้ให้ล่วงหน้า ซึ่งนับว่าถึงเขาจะเป็นนักเลงหรือเจ้าพ่อทำอะไรเอาแต่ใจไม่เคารพนับถือกฎหมายแต่เขาก็เป็นนักเลงที่มีใจเป็นนักเลงจริงๆเมื่อเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ให้ความช่วยเหลืออย่างดียิ่ง ในชีวิตคนเรานั้นต้องเจอทั้งคนดีและก็คนไม่ดี โบราณสอนว่าจงเลือกคบแต่คนดีเท่านั้น ทว่ามาถึงยุคนี้สมัยนี้ดูเหมือนเราจะจำเป็นต้องคบคนทุกชนิดเสียแล้ว มันเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้และคนไม่ค่อยดีนั้นก็จะไม่ใช่จะไม่มีความเป็นเพื่อนหรือความจริงใจให้เมื่อไหร่ คนไม่ดีบางคนใจถึงกว่าคนดีบางคนเสียด้วยซ้ำไป อย่างไรก็ดีการคบก็ต้องรู้จักกาลเทศะ กับวางตัวให้อยู่ในฐานะที่พอเหมาะพอควรด้วยความรอบคอบเหมือนกัน โรงแรมริเวียร่าเป็นโรงแรมที่โอ่อ่าพอใช้มีพรมหนาปูตั้งแต่หน้าโรงแรมเข้าไปจนถึงห้องโถงภายใน เสือรู้สึกว่าในเมืองหนาวอย่างอเมริกาการวัดคุณค่าความสูงค่าของโรงแรมหรือที่ทำงานนั้นอยู่ที่พรมปูพื้น ถ้าพรมหนาใหม่สดก็แสดงว่าเป็นสถานที่ชั้นดี ถ้าพรมบางเก่าสึกที่นั่นก็ต่ำลงมาหน่อยหรือแย่สักหน่อย เขาได้ห้องพักโดยเรียบร้อยเมื่อเก็บกระเป๋าแล้วก็กลับออกมายังสนามภายนอก ที่นั่นเขาเห็นต้นไม้ ขนาดคล้ายต้นส้มโอหลายต้นกำลังออกดอกสีขาวขนาดใหญ่สะดุดตาคือใหญ่ขนาดจานข้าวเลยทีเดียว ดอกไม้นี้ชื่อว่าดอกแมกโนเลีย เขาเคยอ่านพบในหนังสือที่เกี่ยวกับต่างประเทศหลายเล่มพูดถึงความงามของดอกไม้ชนิดนี้ เมื่อมาพบเข้าจริงๆก็ต้องยอมรับว่าที่เขียนไว้นั้นเป็นความจริง ชมดอกแมกโนเลียที่สนามหน้าโรงแรมเสร็จก้มลงดูนาฬิกาที่ข้อมือปรากฏว่ายังไม่ถึงเวลาเลิกงาน ดังนั้นเขาจึงกลับเข้าไปในโรงแรมและโทรศัพท์ไปยังสำนักงานป่าไม้ภาคใต้ ตามหมายเลขในหมายกำหนดการซึ่งมิสเตอร์ฟูนเชอร์จัดไว้ให้ ชั่วอึดใจก็มีเสียงแจ๋วๆดังมาตามสาย ทีนี้ห้องมิสเตอร์ฮิวเบิร์ตผู้ช่วยป่าไม้ภาคค่ะ ผมชื่อเสือกลิ่นศักดิ์เขาบอกเป็นพนักงานป่าไม้จากเมืองไทยจะมาดูงานป่าไม้ภาคที่นี่อยากทราบว่าจากโรงแรมริเวร่าที่ผมพักอยู่นี่กับสำนักงานป่าไม้ภาคอยู่ห่างกันมากไหม และผมจะเดินทางไปที่นั่นด้วยรถอะไรดี รอเดี๋ยวนะคะ ดิฉันจะถามดูว่าใครเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ของคุณจะได้อธิบายได้ถูกต้อง ขอบคุณครับ เขารออยู่อึดใจใหญ่ก็ได้ยินเสียงยกหูโทรศัพท์แล้วก็มีเสียงดังห้าวกังวานร่าเริงสดใสติดตามมา ผมแฮร์รี่รอสซอนพูดผมเป็นหัวหน้างานเขียนภาพและศิลปะ ยินดีที่ได้รู้จักครับผมชื่อเสือกลิ่นศักดิ์เป็นพนักงานป่าไม้จากเมืองไทย ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันโปรแกรมของคุณมีการดูงานของผมด้วยนั้นคุณอยู่ที่ไหน โรงแรมริเวร่าครับ ใกล้ๆแค่นี้เองเป็นอย่างไรบ้างการเดินทางเรียบร้อยดี เรียบร้อยครับ ป่าไม้ภาคกับโรงแรมที่ผมพักอยู่ห่างกันมากแค่ไหนครับ เดินสัก5 นาทีก็ถึงคุณจะมาตอนนี้เหรอ ตามโปรแกรมให้ผมไปรายงานตัวพรุ่งนี้9 โมงครับ ก็ดีตอนบ่ายนี้เรากำลังประชุมกันนี่ผมออกมาห้องน้ำก็พอดีได้รับโทรศัพท์จากคุณคุณเคยมาที่แอตแลนตาหรือยังยังเลยครับ เย็นนี้มีโปรแกรมที่จะไปไหนหรือเปล่า ไม่มีครับ งั้นเย็นนี้6 โมงผมจะมารับคุณไปกินอาหารด้วยกัน ขอบคุณครับ แอตแลนตาขอต้อนรับคุณด้วยความยินดี รู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาทันทีแฮร์รี่รอสซอนเป็นใครทำไมจึงดูมีอัธยาศัยดีแตกต่างกว่าคนอเมริกันทั้งหลายทั้งที่ยังไม่รู้จักกันก็ให้ความเอื้อเฟื้อมาก่อน ธรรมเนียมอเมริกันนั้นมักไม่มีการเลี้ยงกันนอกจากจะมีปาร์ตี้แลกเปลี่ยนกันเป็นครั้งคราวส่วนใหญ่เมื่อกินอาหารด้วยกันจะต่างคนต่างออกในส่วนที่ตนกิน เกือบ6 โมงเย็นเสือไปรอที่ห้องโถงที่เรียกว่าล็อบบี้ของโรงแรม เขาเป็นคนไทยคนเดียวที่พักอยู่ในโรงแรมนี้นอกนั้นก็เป็นชาวอเมริกันผิวขาวทั้งนั้น เขาคิดว่าหน้าตาและผิวพรรณที่ค่อนข้างคล้ำและแปลกตาของเขาคงทำให้ผู้ที่กำลังจะมาพบเขามองเห็นได้ง่าย ฝรั่งร่างสันทัดวัย50 เศษผมสีเทาคนหนึ่งเดินเข้ามาในล็อบบี้พอเห็นเขาก็ตรงเข้ามาหาทันทีเสือกลิ่นศักดิ์ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ผมแฮร์รี่รอสซอนยินดีที่ได้รู้จักชาวป่าไม้ที่มาไกลจากเมืองไทย แฮร์รี่บอกพลางยื่นมือมาจับมือเสือที่ยื่นออกไปพร้อมกัน ยินดีที่ได้รู้จักเช่นเดียวกันครับ และก็ขอบคุณมากที่กรุณามาหาผม แฮร์รี่หัวเราะ เสือรู้สึกว่าแฮร์รี่ไม่ค่อยจะทำตามธรรมเนียมฝรั่งเท่าไหร่นัก เช่นไม่ใช้คำว่าสบายดีหรือผมสบายดีคุณสบายดีอะไรทำนองนี้แสดงว่าแฮร์รี่เป็นคนทำอะไรตามสบาย คุณพร้อมแล้วใช่ไหมจะได้ไปกันเลย ครับ วันนี้บ๊อบทีแลนด์หัวหน้าแผนกถ่ายภาพเขาชวนผมไปกินอาหารที่บ้านเขาแล้วผมก็บอกว่าผมจะพาคุณไปด้วยเขาก็ยินดีออกจากที่นี้ไปแวะบ้านผมก่อนแล้วค่อยไปบ้านบ๊อบ อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ บ้านของแฮร์รี่อยู่นอกเมืองต้องใช้เวลาเดินทางราวๆครึ่งชั่วโมง ระหว่างทางที่ผ่านไปนั้นมีป่าไม้อยู่เป็นระยะถนนสายนั้นกว้างราดยางเรียบมีรถราวิ่งไปมาอยู่ไม่ขาดสาย จนกระทั่งมาถึงย่านป่าสนแห่งหนึ่งซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้ๆถนนหลายหลัง หลังหนึ่งในจำนวนนั้นที่ตั้งอยู่ตรงมุมสี่แยกเป็นบ้านของแฮร์รี่ เป็นบ้านที่ไม่ใหญ่โตหรือหรูหราอะไรมากมายแต่ก็สะดวกสบายอย่างบ้านคนอเมริกัน คือมีห้องโถงสองห้องมีห้องนอนห้องทำงานที่ปูด้วยพรมและห้องน้ำที่ทันสมัย ส่วนโทรทัศน์สีเครื่องปรับอากาศนั้นดูจะเป็นของใช้ธรรมดาสามัญไป และในป่าที่อยู่ห่างจากตัวเมืองอย่างนี้ก็มีไฟฟ้าน้ำประปาท่อแก๊สโทรศัพท์ท่อระบายน้ำท่อระบายส้วมอย่างเรียบร้อย ในบ้านอยู่กันเพียงสองคนคือแฮร์รี่กับภรรยาซึ่งอายุมากพอๆกันเท่านั้น ทั้งสองเคยมีลูกสองคนชายและหญิง ลูกชายเป็นทหารเรือตายในสงคราม ส่วนลูกสาวตายเพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์ เมื่อแฮร์รี่ไปทำงานภรรยาก็จะอยู่ทำงานบ้านตามลำพัง ดูก็รู้สึกว่ามีความสุขดีอยู่ โดยเฉพาะแฮร์รี่รู้สึกว่าออกจะอารมณ์ดีและพูดจาตลกขบขัน ทว่าจริงๆแล้วเสือยังสงสัย ว่าลึกลงไปในหัวใจของคนทั้งสองอาจจะเงียบเหงาว้าเหว่และเศร้า เพราะการจากไปของลูกชายลูกสาวทั้งสองก็เป็นไปได้ แฮร์รี่พาเสือเข้าไปยังห้องเล็กๆห้องนั้นมีโต๊ะเขียนภาพและอุปกรณ์การเขียนภาพมากมาย นี้เป็นห้องทำงานของผม เขาบอกเสือเหลือบไปเห็นรูปหมีที่เป็นสัญลักษณ์ของการป้องกันไฟป่าของอเมริกาเข้า การ์ตูนหมีตัวนี้มีชื่อเสียงมากเพราะมีประวัติเล่าว่า เมื่อครั้งเป็นลูกหมีอยู่ในป่านั้นเกิดไฟป่าขึ้นแม่ของมันตายในไฟพนักงานป่าไม้ไปพบเข้าก็นำมาเลี้ยงไว้ เด็กๆก็ชอบมาดูมัน ต่อมาจึงมีจิตรกรนักป่าไม้เขียนรูปหมีตัวนี้ขึ้นในท่าทางต่างๆประกอบกับตัวหนังสือขอให้ประชาชนช่วยกันป้องกันไฟป่าอย่าทิ้งเชื้อเพลิงในป่า การ์ตูนรูปหมีนี้แพร่หลายไปทั่วอเมริกาและทั่วโลก นั่นสโมกี้แบร์ใช่ไหมครับ ใช่ครับสโมกี้แบร์แฮร์รี่รับพร้อมกับยิ้ม เป็นรูปแรกที่ผมเขียนเมื่อ20 กว่าปีก่อน รูปสโมกี้แบร์คือรูปหมีที่สวมหมวกป่าไม้แบบสักราชปีกกว้างมีสามหยิบอยู่ข้างบนเป็นทรงหมวกแบบเก่า คุณเองเหรอครับที่คิดเขียนรูปสโมกี้แบร์ขึ้นมา ครับเพื่อนผมไปได้ลูกหมีที่แม่ของมันถูกไฟป่าคลอกตายก็เลยเขียนขึ้นเล่นๆไม่ได้นึกว่ามันจะแพร่หลายออกไปมากมาย นึกยังไงครับจึงเขียนบังเอิญผมเห็นมันยืนสองขาเหมือนคนดูน่ารักดีก็เลยเกิดความคิดและเขียนมันขึ้นให้มันยืนใส่กางเกงใส่หมวกป่าไม้แล้วก็ตั้งชื่อสโมกี้ซึ่งแปลว่าควันไฟให้ เสือรู้สึกดีใจที่ได้พบกับคนสำคัญคนหนึ่งโดยไม่รู้ตัวและคนสำคัญคนนี้ก็ไม่ได้แสดงท่าทางว่าเป็นคนสำคัญอย่างไรออกมาเลย จากนั้นสโมกี้แบร์ก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของการป้องกันไฟป่าไป เขาพูดต่อครับ แฮร์รี่ตอบรับเรียบๆก่อนหน้านั้นเราเคยเขียนการ์ตูนชักชวนให้ประชาชนป้องกันไฟป่าไว้เหมือนกันเช่นการ์ตูนป่าไม้แขวงจิมและการ์ตูนสัตว์บีเวอร์ที่อยู่ตามลำธารแต่ก็ไม่ได้ผลไม่ถูกใจประชาชนเท่ากับสโมกี้แบร์นี้ จากห้องทำงานเขียนภาพแฮร์รี่พาเสือไปดูห้องดนตรีซึ่งมีเปียโนและทรัมเป็ต เสือก็ได้รู้อีกว่าแฮร์รี่เป็นนักเป่าทรัมเป็ตของวงดนตรีสตาร์ไลเตอร์แห่งเมืองแอตแลนตา นับว่าเขามีพรสวรรค์หรือมีความสามารถหลายอย่างหลายด้านเลยทีเดียว แวะบ้านแฮร์รี่เพียงประเดี๋ยวเดียวก็ออกเดินทางต่อไปยังบ้านของโรเบิร์ตทีแลนด์ ซึ่งเป็นหัวหน้าแผนกถ่ายภาพ มีชื่อเล่นๆว่าบ๊อบ บ๊อบไม่มีลูกอยู่กับภรรยาเพียงสองคนเช่นเดียวกันแต่บ้านของบ๊อบหรูหราแสดงว่ามีรสนิยมสูงมีรถยนต์จอดอยู่ในโรงสองคันเป็นรถใหม่เอี่ยมคันหนึ่งและรถกลางเก่ากลางใหม่อีกคันหนึ่ง ทำไมต้องใช้รถถึงสองคันครับ เสือถามแฮร์รี่เบาๆด้วยความสงสัย คันหนึ่งสำหรับใช้เองเวลาไปทำงานเป็นรถเก่าส่วนคันใหม่สำหรับผู้หญิงใช้หรือเวลาไปงานเลี้ยงงานสังคมต่างๆ แฮร์รี่อธิบายให้ฟัง บางคนก็มีรถใหม่ทั้งสองคันเป็นรถญี่ปุ่นเสียคันหนึ่งเพราะรถญี่ปุ่นใหม่ๆราคาเท่ากับรถใช้แล้วเลยนิยมซื้อกันโดยไม่รู้ว่าเราต้องเสียเงินให้กับญี่ปุ่นไปมากมายเหลือเกิน ของญี่ปุ่นที่ขายในอเมริกานั้นราคาขายถูกกว่าในญี่ปุ่นเสียอีก นี่เป็นเหตุผลทางเศรษฐกิจที่คุณก็คงรู้ดี เสือนิ่งไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธความจริงเขาไม่รู้และนึกไม่ถึง ยิ่งทำงานนานเข้ามีหน้าที่รับผิดชอบมากเข้าได้ออกมาพบโลกได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากเข้าเขาก็ยิ่งรู้ว่าสิ่งที่เขายังไม่รู้และจะต้องเรียนรู้นั้นยังมีอีกมากมายเสียเหลือเกิน เสือได้รู้จักกับโรเบิร์ตทีแลนด์และภรรยาในความรู้สึกของเขาทั้งสองเป็นฝรั่งที่นิสัยดีด้วยกันทั้งคู่ อาหารเย็นมื้อนั้นประกอบด้วยไก่อบเตาถ่านแบบหมุนเหมือนไก่ย่าง มีกริตซึ่งเหมือนปลายข้าวต้มเปื่อยมีไอศกรีมและขนมที่ทำจากผลบลูเบอร์รี่ รสชาติอาหารอยู่ในเกณฑ์ดีเมื่อประกอบกับอัธยาศัยและน้ำใจของเจ้าของบ้านที่ดีจึงทำให้เสือรู้สึกประทับใจอย่างยิ่ง เกือบ5 ทุ่มเสือจึงกลับมาถึงโรงแรมริเวียร่า พระจันทร์ลอยคว้างอยู่กลางฟ้าเขารู้สึกว่าพระจันทร์ที่นี่ดูมันตะแคงผิดกว่าที่เมืองไทย ตามที่เคยรู้สึกนึกคิดกันมาแต่ก่อนหนุ่มสาวถ้าอยู่ไกลกันกลางคืนจะอาศัยมองพระจันทร์เสมือนจะให้พระจันทร์เป็นสื่อถ่ายทอดความคิดถึงแก่กัน เขาว่านั่นเป็นความคิดนึกสมัยที่คนเรายังไม่ได้มีโอกาสออกไปท่องโลกมากๆมาบัดนี้เขารู้สึกว่าความคิดนั้นใช้ไม่ได้แล้ว หรือจะใช้ได้ก็เฉพาะหนุ่มสาวที่อยู่ในเมืองเดียวกันหรือประเทศเดียวกันเท่านั้น เพราะเวลาของแต่ละมุมโลกนั้นแตกต่างกันไป อย่างที่อเมริกาขณะนี้เป็นกลางคืนแต่ที่เมืองไทยจะตรงกันข้ามคือเป็นกลางวัน ไม่ว่าจะมองพระจันทร์และส่งความคิดถึงอย่างไรผู้รับก็คงไม่ได้รับหรือรับไม่ได้แน่ๆความคิดนำมาสู่ความฝัน คืนนั้นเสือฝันถึงเมืองไทย เขาฝันว่าเขาอยู่ในเมืองไทยและได้รับคำสั่งให้ไปเป็นป่าไม้จังหวัดแห่งหนึ่งซึ่งเขาก็ไม่รู้ไม่เคยไปมาก่อนเลย งานที่เขาทำในขั้นแรกก็คือทำศพป่าไม้จังหวัดคนก่อนที่ถูกยิงตายเขาต้องไปจัดการเกี่ยวกับงานศพ และในตอนกลางคืนขณะที่นั่งฟังพระสวดศพนั่นเองเขาก็ถูกลอบยิง เคราะห์ดียังเป็นของเขาเพราะบังเอิญเขาก้มลงหยิบขวดน้ำอัดลมให้พ้นจากการขวางทางเดิน กระสุนถากไหล่เขาไปอย่างหวุดหวิด แต่ไปถูกคนของวัดที่จัดเครื่องถวายพระอย่างจังถึงกับตายไปในทันทีทันใดนั้น เขาเครียดมากวิ่งตามคนร้ายไปทันที ไม่พบคนร้ายแต่เขาพบกับป่าไม้ มีค่าถูกทำลายลักตัดโค่นล้มอยู่มากมายไม้เหล่านี้เป็นไม้ที่ทางการสงวนเอาไว้เพื่อให้เป็นแม่ไม้สำหรับสืบพันธุ์ ไม้เหล่านี้เป็นไม้สงวน และป่าไม้นี้ก็เป็นป่าสงวน ทำไมมันถึงทำกันได้อย่างนี้มันเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติของชาติอย่างทารุณโหดร้ายที่สุด ขณะนั้นเองเขาก็เห็นคนคนหนึ่งเดินออกมาจากป่า คนคนนั้นเดินตรงเข้ามาหาเขาและเมื่อเข้ามาใกล้เขาก็จำได้กุญชรเพื่อนรักของเขานั่นเอง เฮ้ยเสือ กุญชรทักมาทำอะไรอยู่ที่นี่วะ มาตามหาตัวคนร้ายที่ลอบยิงฆ่าแล้วไปถูกคนอื่นตายเสือตอบรวมทั้งคนที่ทำลายป่าด้วย เอ็งรู้หรือเปล่าว่าป่าไม้จังหวัดคนก่อนถูกใครยิงตายไม่รู้ แล้วเอ็งก็จะรู้เรื่องมันลึกลับซับซ้อนหน่อยแต่ก็ไม่เกินกว่าสติปัญญาของเอ็งจะสืบได้หรอก ก็ถ้าเอ็งรู้เอ็งก็บอกข้าสิวะ ข้าอยากจะบอกว่าคนที่ตายน่ะตายไปเพราะขวางทางเขาเรื่องกินป่าเอ็งมาดูไม้อย่างนี้ก็ดีแล้วข้าขอเตือนเอ็งหน่อย เตือนเรื่องอะไร เรื่องการทำงานของเอ็งนี่แหละเอ็งอาจจะซื่อได้แต่เอ็งอย่างโง่เอ็งต้องรู้จักความจริงที่กำลังมีอยู่แล้วก็เป็นอยู่ในเวลานี้ ข้าไม่เข้าใจว่าเอ็งพูดตรงๆง่ายๆดีกว่า คืออย่างนี้เอ็งจะต้องรู้ว่าใครเป็นคนโค่นป่าเป็นส่วนใหญ่ คนที่ลงมือโค่นน่ะเหรอ ก็ชาวบ้านใช่ เอ็งว่ามีสักเท่าไหร่มากเป็นแสนหรืออาจจะมากกว่านั้นแล้วเอ็งคนเดียวจะต่อต้านไหวไหม ไม่ไหวหรอกแต่ข้าก็จะทำเท่าที่ทำได้นั่นแหละเอ็งกำลังจะโง่เหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟบินเข้าไปเท่าไหร่ไฟก็ไหม้หมดเอ็งควรจะรู้ว่าเดี๋ยวนี้คนอยากได้ที่ดินกันจนตัวสั่นอยากได้ไม้มาขายมาปลูกบ้านเอ็งไปขวางเอ็งก็พัง แล้วจะให้ข้าทำยังไงเอ็งต้องคิดให้รอบคอบถึงเอ็งจะเห็นเขาทำลายป่าก็อย่าเพ้อตำหนิอย่าด่าเขาเอ้ยมันจะถูกเหรอ ถูกหรือผิดมันอยู่ที่ความคิดต้องรู้จักคิดแล้วก็ค่อยๆคิด เดี๋ยว เขาที่เอ็งว่านี่นะหมายถึงใครก็ผู้ใหญ่หรือผู้น้อยที่เป็นพวกเรานี่แหละ ฟังแล้วงงว่าเอาว่าต่อไปสิ ทุกคนเขารู้จักรักป่าไม้ป้องกันป่าไม้ด้วยกันทั้งนั้นแต่เขาก็รักษาไว้ไม่ไหวยิ่งกว่านั้นเขาได้บทเรียนที่เจ็บแสบกันมาแล้วคนละมากๆเพราะฉะนั้นเขาจึงต้องปล่อยปละละเลยกันบ้าง ก็มีเหมือนกันที่บางคนลวดลายมากเตะถ่วงเรื่องราวให้ช้าเพื่อให้มาวิ่งเต้นเสียเงินเสียทองบางทีก็เสนอให้ออกระเบียบเสียเยอะแยะเพื่อให้ปฏิบัติได้ยากจะได้วิ่งมาหาอีกนั่นแหละบางคนก็ทำเพราะความเจ็บใจที่โดนพ่อค้าหลอกเอาหรือไม่ก็เจอกับพ่อค้าหน้าเลือดเลยใจหินบ้างพ่อค้ารวยแล้วก็สบายแต่ฝ่ายเดียวมันจะถูกไหมเรื่องการสงวนป่าการชักชวนให้ป้องกันรักษาป่าให้รู้จักคุณประโยชน์ของป่าไม้น่ะไม่ใช่ว่าชาวบ้านหรือนักค้าที่ดินหรือพวกทำป่าไม้ทำโรงเลื่อยจะไม่รู้เขารู้กันทั้งนั้นแต่ทั้งๆที่รู้เขาก็ทำเขาก็เอาทุกท่าเอ็งอย่าไปด่าเขา ก็ข้าไม่เคยด่า ก็ดีแล้วและเองก็อย่าไปขวางเขานักเขาอยากทำอะไรก็ปล่อยเขาไปบ้างเองจะได้อยู่ร่วมโลกกับเขาได้ถ้าเองคิดว่ามันขัดกับอุดมคติของเองเองยอมไม่ได้เองก็จะไม่มีทางเจริญก้าวหน้าในราชการเพราะฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยกับเองมีจำนวนมากมายทั้งเจ้านายทั้งเพื่อนรวมทั้งลูกน้องแล้วทีนี้เมื่อไม่มีใครสนับสนุนไม่ก้าวหน้าเองก็จะช้ำใจเปล่าๆคิดดูให้ดีๆเถอะวะถ้าเองยังปรารถนาจะทำงานเอาดีในราชการต่อไปเองต้องเข้ากับเพื่อนร่วมงานของเองให้ได้พวกนั้นนะความจริงเขาก็เป็นคนดีมาแล้วทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะก้าวหน้าขึ้นมาได้ถึงขนาดนั้นเหรอพูดอย่างนี้เองคงจะเข้าใจบ้างนะ ข้าเข้าใจ ยังมีอย่างหนึ่งที่ข้าอยากจะขอร้องเอง มีอะไรอีกก็ว่าไปสิ เองอย่าเอาอย่างคนบางคนที่พยายามทำตัวเหมือนคนซื่อสัตย์แต่จริงๆแล้วเป็นคนขี้ขลาดสอพลอเจ้านาย เข้ากับใครไม่ได้เห็นแก่ตัวเองคนแบบนี้เป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งทำงานกับใครๆได้ลำบากคนที่คอยคิดแต่ว่าตัวเองดีคนเดียวคนอื่นเลวหมดนั่นน่ะเป็นคนหลงตัวเอง ข้าก็ไม่เคยคิดว่าตัวข้าดีกว่าใครหรือเป็นคนดิบคนดีอะไรนักหนาข้าก็คือคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นแหละมีทั้งทำถูกและก็ทำผิดคล้ากันไปเพียงแต่ข้าตั้งจุดหมายไว้ว่าจะพยายามแก้ไขในสิ่งที่ผิดทำถูกให้มากขึ้นเท่านั้นพร้อมกันก็พยายามไม่ทำอะไรให้เป็นที่กระทบกระเทือนใครด้วยดีที่เองคิดในอย่างนี้ แต่คนเราเมื่อมีหน้าที่อะไรก็ต้องทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ก็ใช่เหมือนอย่างเองอยากจะยึดไม้นี่เองก็ยึดไปตามหน้าที่ทีนี้เองลองนึกต่อไปสิว่าเรื่องมันจะดำเนินไปยังไงมันจะต้องมีการเปิดประมูลแล้วมันก็มีวิธีกลับมาเป็นคนจ้างลักตัดอีกทีจนได้ไม่ใช่เหรอเออจริงว่า มันก็หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้แหละเป็นอย่างนี้มานมนานแล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ไม่เปลี่ยนแปลงมันเป็นความจริงที่เองจะต้องยอมรับเองคิดว่าเองควรทำหน้าที่ของเองให้ดีที่สุดก็ถูกแต่เองอย่าลืมความเหมาะสมพอดิบพอดีด้วยคนเราจะอยู่ในโลกนี้ได้ก็ด้วยความพอดิบพอดีนี่แหละเองจำได้ไม่ใช่เหรอถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าพิณน่ะถ้าขึ้นสายตึงไปก็ขาดหย่อนไปก็ไม่เพราะเองจะทำอะไรก็ต้องคำนึงถึงความพอดีไว้ให้มากระหว่างนี้เองจะต้องหนักใจทั้งนายทั้งลูกน้องและก็ทั้งพ่อค้าทุกฝ่ายก็คิดว่าเองเป็นคนเคร่งครัดกระดูกเกินไป แล้วจะให้ข้าทำยังไงก็ทำตามที่ข้าบอกไงล่ะเดินสายกลางทำแต่พอเหมาะพอควรเองควรรู้ว่าลูกน้องของเองไปทำงานในป่าต้องบุกป่าฝ่าหนามเหนื่อยยากลำบากสักแค่ไหนตีตราคัดเลือกไม้ให้เขาอย่างดีเขาก็ให้แค่ต้นละ10 บาทแต่พ่อค้าเขาเอามาขายกำไรต้นละตั้งหลายพันบาทรวมแล้วเขาได้กำไรปีละเป็นเงินแสนเงินล้าน ทีลูกน้องของเองได้รับมันก็เศษพังผืดที่ติดกระดูกใจคอเองจะมาให้ลูกน้องที่ผอมโซของเองได้กินแม้แต่พังผืดบ้างเหรอถ้ามันไม่ไปรีดไถให้ใครก็เดือดร้อนถ้ามันไม่ได้ทำผิดเกินเลยไปกว่านั้นเองก็ควรจะผ่อนผันให้มันบ้างถึงพ่อค้าก็เหมือนกัน ทำไม พ่อค้าก็มีหัวใจเองน่าจะรู้ บางคนกู้เขามาเลขตัวแดงอยู่ในบัญชีธนาคารยาวเหยียดบางคนแทบจะผูกคอตายโรงเลื่อยร้อยโรงเองจะเห็นใหม่ๆสักโรงก็ยากมีแต่กำลังจะพังทั้งนั้นเองต้องเข้าใจและเห็นใจพ่อค้าบ้างในโลกนี้ถ้ามีการเข้าใจและก็เห็นใจกันมันก็จะอยู่กันได้ เองคิดยังไงสำหรับป่าไม้เมืองไทยหมายถึงอนาคตเหรอใช่ ข้าไม่ใช่หมอดูนี่ว่าจะได้ทายได้แต่ข้าคิดว่าถ้ามันจะถึงคราวพังมันก็ต้องพัง แต่ข้ายอมไม่ได้เองคนเดียวทำอะไรไม่ได้หรอกมันอยู่ที่คนส่วนใหญ่อย่าวิตกไปเลยเมื่อมันพังได้มันก็ฟื้นคืนดีขึ้นมาใหม่ได้เหมือนอย่างอเมริกาไงเอาละข้าพูดมากแล้วข้าไปละ เองจะไปไหนข้าก็ไปตามทางของข้าน่ะสิเองลืมแล้วเหรอว่าเดี๋ยวนี้ข้าไม่เหมือนเองแล้วข้าตายแล้วไอ้ช้าง ลาก่อนไอ้เสือแล้วว่างๆข้าจะมาเยี่ยมเองอีก พูดได้แค่นั้นร่างของกุญชรที่ยืนอยู่ตรงหน้าก็ค่อยๆเลือนหายไป เสือยืนตกตะลึงตัวแข็งรู้สึกกระตุกที่หัวใจเต็มแรงแล้วเขาก็ตกใจตื่น นี่มันอะไรกันทำไมเขาจึงฝันแบบนี้ กุญชรมาเยี่ยมเยียนเขาจริงๆหรือไม่น่าเป็นไปได้ ก็ถ้าอย่างนั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเล่า คำพูดของกุญชรทุกคำยังก้องอยู่ในหูคำพูดเหล่านั้นมันเกิดจากความคิดหรือเกิดจากจิตใต้สำนึกของเขาเองมันก็ไม่ใช่อีกเขาไม่เคยคิดอย่างนั้นเลย ความฝันหรือนิมิตอย่างนี้มันหมายถึงอะไร เขาไม่เข้าใจจริงๆก็คงจะต้อง รอติดตาม ร้อยป่า จากบทประพันธ์ของอรชร พันธ์บางกอกบทที่ 279 ชีวิตไม่ได้เกิดมาเพื่อความสุขสบายเป็นตอนต่อไป โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ